พี่ฟ้าเริ่มเลยกันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชาล็อตเมื่อเช้า
ค่ะ
เมื่อเช้า
นี้ มันเป็นเหตุการณ์ยังไงเราพอทราบเหตุอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อ จริงๆเลยก็คือได้ทราบตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่ายังไม่ได้ทราบแบบแน่นอนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเหมือนตอนที่จริงๆในตารางก็คือน้องมีไลฟ์กับ ทีมหยดฝนกลิ่นสนิมอะนะคะแล้วก็มีการได้ทักไปถามไปว่าแบบว่าเอ๊ะตอนนี้น้องอยู่ไหนนะหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มี AR ที่ได้ทราบแล้วก็คือพี่เต๋ากับพี่แวนอะไรเงี้ยค่ะว่าตอนนี้น้องแบบว่าเหมือนติดภารกิจอยู่กับทาง สน.อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็อ้าวมีประเด็นเรื่องอะไรก็เลยได้มีการทักไปถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งน้องก็บอกว่ายังพูดอะไรไม่ได้เหมือนกับว่า จะต้องรอผู้การสรุปหรืออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าโอเคกันก็รอให้น้องเป็นคนแบบว่า สรุปเรื่องที่เกิดขึ้น พอเราไลฟ์กันเสร็จแล้วเสร็จกันไปประมาณ 1-2 ชั่วโมงแต่ก็ยังเอ๊ะ ก็ยังเงียบไปก็ยังไม่มีใคร
มีความคืบหน้า
ติดต่อได้ใช่ก็มีพี่แวนกับพี่เต๋าที่จะพอติดต่อได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเองเราก็ไม่สบายใจว่าแบบอยากด้วยความเป็นห่วงก็เลยอยากรู้ว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอกันไปจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยก็มีได้ถามกับน้องน้องนวยที่เป็นเลขาของเขาว่าแบบมีเรื่องอะไรให้เราช่วยไหมว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงลองบอกได้นะเพราะว่ากลัวว่าแบบ ไม่มีตรงที่น้องอยู่กลัวว่าไม่มีผู้ใหญ่หรือว่าไม่มีใครอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวน้องเขาเองเขาก็น่าจะตื่นเต้นอยู่ด้วยนะเหตุการณ์ตรงนั้นอาจจะตกใจอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่
อาจจะตกใจ
อะไรอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ จน ใกล้ๆจะเช้าก็รู้สึกว่าเหมือนช่วงเวลาเท่าที่ทราบคือที่พี่แวนเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วงเวลาตี 4เหมือนน้องก็ไปทางสน.แล้วก็ได้ลงบันทึกประจำวันเรื่องเรียบร้อยแล้วว่าสรุปก็คือเหมือนน้องเองก็ไม่ได้แจ้งกับเราแบบโดยตรงตั้งแต่แรกด้วยความที่กลัวด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนกับมิจฉาชีพ ในสายเนี่ยน่าจะ มีการพูดกันข่มขู่กันเกิดขึ้นว่าไม่ให้พูดเรื่องว่าเรื่องจริงว่าอยู่ที่ไหนหรือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือน้องปลอดภัยดีตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่ได้มีการ ปะทะกับอะไรเพียงแต่ว่ามิจฉาชีพให้วิดีโอคอลเพื่อที่จะไม่ให้ติดต่อกับผู้อื่นหรือว่าไม่ให้พูดคุยกับใครอะไรเงี้ยเหมือนมีการคุยกับน้องน้องก็จะ บอกว่าเป็นตำรวจ ไซเบอร์
ไซเบอร์
ก็กลัวเขาเจาะข้อมูลว่า คุยกับใครอะไรอยู่ตรงไหนน้องก็ส่งมาแล้วก็ลบหรือว่าอะไรเงี้ยคือตัวน้องเองน้องก็กลัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยทางเราก็เลยรู้สึกยิ่งตอนนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงขึ้นไปใหญ่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะภาพโดยรวมก็น่าจะออกมาเป็นตามที่ทุกคนได้เห็นก็คือเป็นมิจฉาชีพที่ มีการหลอกให้โอนเงินไปทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันเป็นจำนวนเงิน
อืม
4 ล้านบาท
อืม
ใช่ค่ะ
อืมแสดงว่าณตอนนี้เราได้คุยกับ AR กับเลขาเขาเป็นไงบ้างอัปเดตว่าเขาล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ก็มีได้โทรไปตอนเช้าที่ได้ทราบเหมือนข้อสรุปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวหนูเองหนูก็แบบไม่กล้าไปเร่งเพราะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ทราบเกือบๆเท่าๆกันก็ยังไม่จนตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า เหมือนน้องนุ่งจะได้กลับ <coughs> โทษค่ะเพิ่งจะได้กลับไปพักตอนช่วงเวลาเกือบๆตี 5
อ๋อแสดงว่าระหว่างตอนหลังเที่ยงคืนไปเราก็รอว่า น้องเขาจะยังไงหรือว่าเป็นห่วงเขาว่าเขาจะยังไง
ใช่คือเราทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเขาติดต่อกลับมาว่าอยู่ตรงไหนส่วนตัวเหมือนน้องอ่ะจะตอบฟ้าสิ้นสุดแค่ช่วงเวลาที่เราเสร็จสิ้นภารกิจตอนไลฟ์เราก็เลยแต่ว่า
อืมอืม
จะได้มีการคุยกับทางเลขาเขากับทางพี่แวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นระยะเป็นระยะว่า
อืมอืม อืม อืม
น้องอยู่ตรงทำอะไรอยู่อยู่ในกระบวนการไหนเขามีการให้หนูแบบว่าใส่บอกนามสกุลเลขบัญชีรหัสอะไรอย่างเงี้ย ใช่
อันนี้พี่แวนบอกไหมครับว่าเขาเริ่มมามิจฉาชีพเขาเริ่มมาจากยังไง
ก็เหมือน
เพราะหลายคนงงว่าตั้ง4 ล้านบาทคือเริ่มมาจากวิธีไหน
เหมือนน่าจะเป็นการหลอกล่อว่าเป็นการ ฟอกเงิน
อ๋อ
ใดๆประมาณนั้น เหมือนว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีการฟอกเงินเกิดขึ้นในการคล้ายๆกับว่าเปิดบัญชีม้าอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ
อืม อืม
ใช่ส่วนตัวน้องหนูก็ อาจจะต้องรอให้น้องมาอธิบายส่วนลึกจริงๆว่าในการพูดคุยหรือว่าในการเจรจาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เท่าที่ทราบตอนนี้ก็เหมือนได้พักผ่อนอยู่แล้วก็มี
อืมอืม
AR ของทางองค์กรดูแลน้องอยู่อะค่ะ
อืม แสดงว่าพี่ฟ้าก็ไม่ได้หลับได้นอนเลยตั้งแต่คุยกับน้องแล้วเที่ยงคืนได้ข่าวแล้วก็มาอีกทีตอนตี 5
ใช่ใช่ก็พยายามติดต่อคุยกับพี่แวนก็คือเดากันเป็นระยะเป็นระยะว่า
อืม อืม
น้องอยู่ตรงทำอะไรอยู่อยู่ในกระบวนการไหนเขามีการให้หนูแบบว่าใส่บอกนามสกุลเลขบัญชีรหัสอะไรอย่างเงี้ยใช่
อันนี้พี่แวนบอกไหมครับว่าเขาเริ่มมามิจฉาชีพเขาเริ่มมาจากยังไง
ก็เหมือน
เพราะหลายคนงงว่าตั้ง4 ล้านบาทคือเริ่มมาจากวิธีไหน
เหมือนน่าจะเป็นการหลอกล่อว่าเป็นการ ฟอกเงิน
อ๋อ
ใดๆประมาณนั้น เหมือนว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีการฟอกเงินเกิดขึ้นในการคล้ายๆกับว่าเปิดบัญชีม้าอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ
อืม อืม
ใช่ส่วนตัวน้องหนูก็ อาจจะต้องรอให้น้องมาอธิบายส่วนลึกจริงๆว่าในการพูดคุยหรือว่าในการเจรจาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เท่าที่ทราบตอนนี้ก็เหมือนได้พักผ่อนอยู่แล้วก็มี
อืมอืม
AR ของทางองค์กรดูแลน้องอยู่อะค่ะ
อืม แสดงว่าพี่ฟ้าก็ไม่ได้หลับได้นอนเลยตั้งแต่คุยกับน้องแล้วเที่ยงคืนได้ข่าวแล้วก็มาอีกทีตอนตี 5
ใช่ใช่ก็พยายามติดต่อคุยกับพี่แวนก็คือเดากันไปต่างๆนานาว่า <chuckles> เรื่องนี้หรือเปล่า
เหตุการณ์มันเป็นยังไง
เรื่องนั้นหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าชัดเลยว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันตลอดทั้งคืนกับทางพี่แวนกับทาง
อืม
AR อะไรเงี้ยว่า
อืม
หนูก็เดาไปนู่นเดาไปนี่เดาไปนั่นเอ๊ะมันจะใช่นี้ไหมหรืออันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือน้องปลอดภัยดี
อืม
ใช่ค่ะปลอดภัยดีไม่มีอะไร
อืม บอสว่ายังไงบ้างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
เท่าที่ทราบเหมือนเขาก็อยู่ฟิลิปปินส์เนาะน่าจะช่วงนี้น่าจะมีเรื่องให้เครียดเยอะหลายเรื่องหลายราวอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะเสร็จสรรพภารกิจของเขาเสร็จแล้วก็น่าจะรีบกลับมาก็ดูก็เป็นห่วงแหละค่ะคิดว่าแกเป็นห่วงทุกคนในองค์กรอยู่แล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้โดยเฉพาะเรื่องนี้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางบอสเองหรือว่าตัวชาล็อตเองอาจจะมา
อืม อืม อืม
แถลงข่าวอีกทีหนึ่งก็ได้ถึงรายละเอียดเพราะว่าน่าจะมีคนอยากทราบไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  อืม พี่ปารู้สึกไงบ้างขนาดเป็นคนมีชื่อเสียงก็ยังโดน
หนูเคย
เออยังไง
หนูเคยโดนโทรมาเป็นตำรวจเลยค่ะแล้วเขาก็บอกว่า ใช่คุณอิงฟ้าไหมคะบอกว่า เรามีเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยกับคดีฉ้อโกง
อืม
ฟอกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเนี่ยก็เลยแว็บแรกเลยก็คือต้องตั้งสติก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยถามเขาว่าชื่ออะไรทำหน้าที่อะไรอยู่ที่สนไหนก็ถามประมาณ3รอบจนเขาก็เริ่มหงุดหงิดแล้ว
อ่า อ่า
แต่ว่า3รอบนี่คือตอบไม่ตรงกัน
อ่า
ก็เลยตัดสินใจตอนแรกว่าจะตัดสายแต่ว่าเคยมีประสบการณ์กับการที่พอตัดแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่โทรมาเรื่อยๆโทรมาเรื่อยๆซึ่งก็เลยให้พี่ซันคุยพอให้พี่ซัน
อืม
<chuckles> พี่ซันคุย
ทำไม
พี่ซันก็บอก ว่าไงคุณพี่อะไรเงี้ยก็ตามภาษาเขาอะไรเงี้ย
เอา เอาเมามอยเอาเมามอย
ก็บอกว่าอุ้ยเสียงคุณพี่หล่อเนอะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบแอบหัวเราะแล้วเราก็ได้ยินเสียงเขาหัวเราะอะไรเงี้ยก็เลยเอ้า
อ่า
ทำไมหัวเราะหนูไม่โอเคนะพี่หัวเราะทำไมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดคำหยาบแล้วก็ตัดสายไปหลังจากนั้นก็ไม่โทรมาอีกเลย
เออเออ อืม อืมแสดงว่าพี่ฟ้าก็คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนดังหรือคนธรรมดาทุกคนมีสิทธิ์โดนได้หมด
ใช่ หนูว่ามันอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆบางคนตื่นตระหนกหรือบางทีถ้าเรา ไม่ต้องมันต้องใจเย็นๆจริงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนว่าจริงๆหลักการทำงานของตำรวจเนี่ยเวลาที่เขาถ้าหากว่าเรากระทำความผิดจริงๆแล้วเป็นผู้ต้องสงสัยจริงๆเนี่ยอย่างมากคือโทรเพื่อที่จะมาเรียกเราไปสอบถามที่สถานีจะไม่มีการสอบถามข้อมูลเชิงลึกหรืออะไรอย่างเงี้ยผ่านทางออนไลน์แน่นอนอยากให้ทุกคนรับทราบตรงนี้ไว้แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่สบายใจจริงๆ
อืม
ก็สามารถที่จะสอบถามเขาก็ได้ว่าโทรมาจากสถานีไหนแล้วเราค่อยเช็คกับสถานีนั้นๆว่าเรามีเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันปราบปรามไม่ได้อยู่แล้วอะมันแล้วมันตามตัวยากมากๆเลยมันเกิดขึ้นเยอะมากๆด้วยในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนระวังกันเหมือนเมื่อไม่นานนี้ประมาณ3ชั่วโมงที่แล้วเพิ่งมีเพื่อนที่โพสต์ว่าเข้าไปกดลิงก์อะไรไม่รู้ที่เหมือนส่งเข้ามาในข้อความ
อ่ะ
ไม่รู้ตัวกดไปก็โดนดึงเงินไป200,000บาท
โอ้
ใช่ใช่
เพิ่งเกิดเมื่อกี้เอง
ใช่ มันเยอะมากจริงๆค่ะก็อยากให้ทุกคนคือด่านแรกก็ต้องระวังจากตัวเราเองก่อนเลย
มันทำให้ฟ้าต้องระวังตัวไหมเพราะคนรอบข้างเพื่อนเราน้องที่สนิทก็โดนไปติดติดกันอย่างเงี้ย
หลังๆมาหนูแทบจะไม่รับเบอร์แปลกเลยใช่หนูจะไม่รับเบอร์แปลกเลยคิดว่าถ้าติดต่องานก็คือให้ผ่านทางเบอร์ของทางกองไปเลยอะไรเงี้ยหลังๆก็เริ่มที่จะไม่รับเพราะว่าบางทีการพูดคุยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเผลอๆอาจจะ ดึงเสียงเราไป
ไปดัดแปลงตัดต่อ
ดัดแปลงหรือไปอะไรงี้ก็อันตรายตอนนี้อันตรายรอบด้านน่ะค่ะ
อย่างแสดงว่าหลังจากนี้ไปเดี๋ยวพี่ณวัฒน์กับชาล็อตอาจจะมาอธิบายเพราะหลายคนก็จะตีความไปก่อนที่จะได้ดูเหตุผลสิ่งที่เราพูดเมื่อกี้
ใช่ ก็ต้องรอดูอาจจะด้วยความที่น้องยัง
ตื่นตระหนก
ตื่นตระหนกด้วยใช่เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ณตรงนั้นมันเป็นยังไงด้วยอะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ พี่ฟ้า
เสิร์ฟยังไงค่ะตรงกลางก่อนก็ได้ตรงกลาง
กันค่ะ นะครับ
ให้พี่ฟ้าติดอันนี้ก่อน ได้ไหมทุกคน
พร้อมไปเลย
เอาเรื่องกัน
นะคะ
เราต้องเบาๆเนาะ
ได้
แม่ทุกคนอย่าโหดนะเพราะหลังก็สัมภาษณ์กันอยู่นะ ฟ้าขา
วันนี้มาร่วมงานกับพิธี
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะเป็นเกียรติมากก็ต้องขอบคุณทางรัชชาไลฟ์ด้วยที่ให้ฟ้าแล้วก็ควีนราเชลอีกสักพักนึงจะลงมาละ ก็ได้มาร่วมงานค่ะจริงๆคือเข้ามารู้สึกแบบอลังการมากหนูแบบน้อยครั้งที่จะมีโอกาสที่จะได้มาร่วมงานพิธีอะไรแบบนี้ก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติค่ะน่าจะเป็นฤกษ์มงคลสำหรับปีต่อๆไป
แล้วปกติได้สวมใส่เสื้อผ้าชุดสาลีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ถ้าจัดเต็มขนาดนี้หนูว่าน่าจะครั้งแรกเลยมั้งคะที่เรารู้สึกว่าดูเป็นมหาราณีสุดๆอะไรเงี้ยปกติก็ใส่แต่ว่าใส่แค่แบบกระโปรงหรืออะไรในโชว์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจัดเต็มด้วยเครื่องประดับแบบนี้น่าจะครั้งแรกค่ะ
คิดว่าตรงไหนมันยากสุดในชุดนี้
ชุดนี้เหรอ <chuckles> หนูว่าน่าจะด้วยเครื่องประดับที่ค่อนข้างที่จะหลายอย่างอะไรเงี้ยก็จะมีแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งจริงๆเมื่อกี้หนูรีบมากแต่ว่าได้ควีนราเชลช่วยแบบว่า อันนี้ต้องติดตรงนี้นะตรงนี้นะอะไรเงี้ย
อ๋อมีแนะนำ
แนะนำใช่ค่ะช่วยกันน่ารักมาก
แต่หลายคนบอกพอใส่ปุ๊บก็เข้ากับหน้าเราเลย
อาหนูเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแบบศาสตร์นาฏศิลป์อยู่แล้วชอบมากเดี๋ยววันนี้ก็จะมีโชว์ด้วยสำหรับโชว์ รำถวายให้กับพิธีอะไรเงี้ยค่ะใช่
ถ้าพูดถึงว่าความสัมพันธ์กับคุณพ่อเราเป็นยังไงบ้างครับ
หนูเหรอจริงๆหนูก็นับถือในเรื่องขององค์พระพิฆเนศอยู่แล้วเรื่องของความสวยความงามองค์พระแม่ลักษมี อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆส่วนตัวมีพ่อแก่ด้วยที่เป็นองค์พระพิฆเนศที่เรานับถืออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวจิตใจว่าเก่งขยันแล้วในเรื่องของความเฮงความมูอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นเด็กนาฏศิลป์แล้วเรามีวิธีมูแบบไหนที่แบบว่าได้เห็นผล
หนูเหรอจริงๆหนูแค่ถ้าพูดสิ่งไหนก็ต้องทำสิ่งนั้นเวลาเรารับปากอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่เวลาหนูมูหนูก็ จะขอให้ท่านช่วยเปิดทางในหลายๆอย่างให้เราทำแล้วไหลลื่นหรือว่าขอแบบบารมีให้เราเวลาออกงานให้เราดูแบบมีความออราสง่าราศีอะไรเงี้ยก็ทั่วๆไปเลยค่ะ
อ๋อเสริมเสริมเสริมเสน่ห์
เสริมนิดหนึ่งนิดหนึ่ง <chuckles> นิดหนึ่ง
เพราะส่วนมากบอกว่าถ้าขอพ่อคือให้ขอไม่ให้บน
ใช่ ใช่ แต่ก็มีบ้างถ้าสมมุติว่าสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าใหญ่มากๆ ก็อาจจะมีแบบถ้าผ่านสิ่งนี้ไปได้ลูกจะ ส่วนมากหนูก็จะเป็นการแบบร้องเพลง
ถวายผ่านผนัง
ให้ฟังนะถวายในเรื่องของความสามารถของเรามากกว่าค่ะ
อ่ะอยากให้
ค่ะก็ ขอให้รัชชาไลฟ์นะคะ รวมถึงงานวันนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็ให้เป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว สำเร็จยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจริงๆฟ้าเองอะรู้จักนานมากแล้วก่อนที่จะมาเป็นอิงฟ้ามิสแกรนด์อีกเคยได้ร่วมงานเคยได้จ้างรีวิวด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็พี่เขาน่ารักด้วยค่ะ
อ่ะแสดงว่าเคยใช้
ขอบคุณมากๆเลย ก็ขอให้วันนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็เฮงๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
แสดงว่าเขาจ้างรีวิวเราก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ที่เราเคยได้ใช้บ้าง
มี
ถ้าปีหน้า
มี ร่างรีวิวตั้งแต่หนูแบบ rate ราคา5,000 บาท
อ่าแล้วถ้าตอนนี้เขาจะจ้างเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ
โอ้ยได้เลย เคยจ้างแล้วนะคะ
อ้าวเหรอ
เคยจ้างแล้วตัวเจลลี่ไฟเบอร์
ถ้าจ้างอีกก็ได้
จ้างอีกก็ได้ค่ะ เพราะว่าหมดสัญญาไป1 ปีก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีไฟเบอร์ตัวใหม่เข้ามาค่ะ
อืม
มั่นใจ มั่นใจค่ะ คือตัวเราก็อย่างที่บอกว่าหนูเคยได้ลองแบบลองทานเองแล้ว ก่อนที่จะมาอยู่จุดนี้อะไรเงี้ย ก็ตอนที่รู้ว่าแบบติดต่อมาเป็นพรีเซนเตอร์ก็รับค่ะ ไม่คิดอะไรเยอะเลย
อืม
อิงฟ้านิดนึงค่ะปีนี้เห็นว่าแบบปีนี้เป็นปลายปีเนาะจะปลายปีแล้วปีหน้ามีแผนอะไรยังไงเป็นพิเศษ
ปีหน้าก็จริงๆ ปีเนี้ยปังมากๆแล้วค่ะ ทั้งละครทั้งภาพยนตร์ทั้งพรีเซนเตอร์โดยเฉพาะช่วงปลายๆปีที่แบบว่ามีเข้ามาค่อนข้างจะเยอะ แต่ปีหน้าก็จะเป็นเรื่องของแนวละครซีรีส์ที่จะเข้ามาใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเข้ามาเลย
เชิญขอเชิญคุณราเชลพูดกับคุณอิงฟ้าเลยค่ะ ฮัลโหล
Hello.
Beautiful
<laughs>
ฮะมีใครถามภาษาอังกฤษ
You look incredible. Maharani.
Yeah,
<laughs> Maharani Ingfa.
thank you for teach me about outfit India style.
<laughs> Oh, you look beautiful. Now you have to come to India. Next Bollywood star. Yes?
แล้วตอนแรกก็ถามเขาในห้องว่า
<laughs>
เอ๊ะเราแบบอยากให้เขาใส่ชุดอินเดียไหม แต่ว่าพอแบบมาดูแล้วอย่างเงี้ย คือเขาใส่อย่างเงี้ยดูเป็นมหาราณีมาก บอกว่าให้เป็น queen เลยในค่ำคืนนี้ ให้เป็นราตรี queen เลยในค่ำคืนนี้
I feel amazing because this is my culture, and to see the culture in